สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวสำนักแรงงานสัมพันธ์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ขอประชาสัมพันธ์ การประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 6 ประจำปี 2563 ค่ะ
วันพุธที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2563 นายอนันต์ บวรเนาวรักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ โดยมีคณะกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง ภาครัฐ และมีผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ เข้าร่วมประชุมพิจารณาสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงินของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ซึ่งขอปรับปรุงสภาพการจ้างในเรื่องค่ารักษาพยาบาลสำหรับค่าห้องและค่าอาหาร ของพนักงานและลูกจ้าง ครอบครัวพนักงาน ครอบครัวลูกจ้าง ซึ่งคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้าง จะได้นำเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ ก่อนนำเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป
จบการรายงานข่าว อย่าลืมติดตามข่าวสารและความรู้จากสำนักแรงงานสัมพันธ์และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานด้วยนะคะ อุษาแสงฉาย รายงาน